ขวัญใจวัยรุ่น GK เติมสต็อกให้แล้วอีก 1 คันบอกเลยคันนี้ แรร์ไอเทม รถบ้านมือเดียว สวยแค่ไหน ไปดูกัน สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วครับผมเซลฟิวครับคนเดิมเพิ่มเติมคือเติมสต็อกรถใหม่ให้นะครับผมวันนี้นะครับผมบอกเลยว่ามีรถแนะนำอีกหนึ่งคันเนาะเป็นรถที่วัยรุ่นยอดนิยมเลยที่ขับขี่ในท้องถนนนะครับและเป็น แรร์ไอเทม ตัวท็อปสุดเลยนะลูกค้าเป็นตัว RS นะวัยรุ่น GK ต้องรู้จักนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้โคตรสวยนะก็รถเดิมๆเลยลูกค้าเป็นรถบ้านแท้นะมือเดียวอ่ะไปชมกันว่าเป็นยังไงกันมาดูกันนะครับผมคันนี้ลูกค้าเอามาตีเทิร์นเอารถใหม่ของ Nissan นะครับผมคันนี้เป็น Honda Jazz 1.5 ตัว RS นะ RS แท้ลูกค้าปี 2018.2019 นะคันนี้ได้สีดำเดิมโรงงานเลยนะลูกค้าโคตรสวยคันนี้เดิมๆ clean นะยังไม่ได้ทำอะไรเลยขัดสีล้างเอามาจอดขายเลยนะครับคันนี้ก็สวยเลยครับกระจังหน้าบั้นหน้าก็สวยๆอย่างนี้เลยนะไฟหน้าขนาดใหญ่นี่ตัว RS ตัว H นะตัว Honda เนาะกระจังหน้าโครเมียมไฟตัดหมอกมีให้เนาะนี่นะครับสวยๆเลยนะครับคันนี้ล้อแม็กจากโรงงานคันนี้ได้ยางใหม่นะลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนมาปี 2024 นะครับใช้งานยาวๆเลยนะคันนี้ภาษีไม่ขาดเนาะนะครับนี่ครับสเกิร์ตด้านข้างนะมีให้จากโรงงานนะครับกุญแจ keyless นะครับไฟเลี้ยวอยู่ตรงกระจกมองข้างเนาะฟิล์มติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วแต่ว่าเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะเพราะว่ามันชำรุดนะด้านหลังนะครับเปลี่ยนให้ใหม่รอบคันเลยเลือกได้เลยนะครับลูกค้านี่ครับ Jazz นะครับมีสปอยเลอร์หลังให้มีไฟเบรกดวงที่3ให้นะครับตัวนี้นะครับคีย์ฉลาดมาติดให้ตั้งให้ใหม่เลยถ้าใครอยากได้นะนี่ลูกค้ามีได้ฝ้าหลังให้นะนี่ด้านท้ายสวยเลยนะครับเป็นเอกลักษณ์มากๆนะครับ RS นี่นะครับเครื่อง iVTEC โคตรสวยไฟท้ายที่สวยเลยนะครับประมาณนี้เลยลูกค้าสภาพสีของเขานะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับผมมีเก็บเล็กน้อยนะประมาณนี้เลยนะครับตัว Honda Jazz RS นะเดี๋ยวฟิวพาไปดูด้านในกันว่ามีอะไรเพิ่มเติมมาจากตัวเดิมกันบ้างไปดูกันครับ มาอยู่ที่ภายในตัวรถของ Honda Jazz คันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้นะครับได้เบาะผ้ากำมะหยี่จากโรงงานเลยนะครับสภาพเบาะคือสวยๆเลยนะไม่มีย่นไม่มีย้วยเลยลูกค้าประมาณนี้เลยนะครับด้านในนะครับโทนสีดำนะครับสวยๆนะครับด้านบนก็สีดำนะพวงมาลัยนะครับแบบ multifunction นะครับผมมีระบบ cruise control ให้นะตัวท็อปนะเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับมีให้หมดเลยนะครับรับสายอะไรมีให้หมดเลยนะครับผมและก็ยังมี paddle shift ให้ด้วยนะครับคันนี้นะครับผมนี่นะครับโคตรเท่นะครับผมประมาณนี้นะครับผมแล้วก็หน้าจอนะครับจากโรงงานนะครับต่อบลูทูธ FM AM ได้นะครับผมอะไรได้ทุกอย่างเลยนะครับผมประมาณนี้แอร์ดิจิตอลนะครับมีให้นะครับ นี่ครับ push start นะครับมีให้มาแล้วนะครับผมตัวนี้เกียร์ออโต้เนาะนี่ครับมีเกียร์สปอร์ตขึ้นมาให้ด้วยนะครับในรุ่นนี้นะครับผมตัวนี้กล้องบันทึกหน้าจอนะครับผมก็มาจากลูกค้านะครับผมตัวนี้ลูกค้าก็ให้มาเนาะประมาณนี้เลยนะครับผม ที่เก็บสัมภาระมีอะไรให้ทุกอย่างเลยนะครับประมาณนี้นะครับแอร์แบ็กนะครับมีให้นะครับผมไฟนะครับส่องสว่างนะครับเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 70,500 กิโลเท่านั้นนะลูกค้าบอกเลยนะครับวิ่งน้อยมากๆนะครับรถปี 18 นะคันนี้กระจกไฟฟ้ารอบคันนะครับกระจกมองข้างพับเก็บไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะในรุ่นนี้นะมีอะไรอีกสภาพโดยรวมคันนี้โคตรสวยนะครับเจ้าของเดิมดูแลดีมากๆเลยนะเดี๋ยวไปดูผู้โดยสารตอนหลังนะครับว่านั่งสะดวกสบายแค่ไหนไปดูกัน มาอยู่ที่ผู้โดยสารตอนหลังของเขานะครับโคตรกว้างเลยลูกค้าบอกเลยว่านั่งสะดวกสบายมากๆนะครับตอบโจทย์นะครับเป็นรถครอบครัวอีกหนึ่งรุ่นนะที่ใช้แล้วโอเคเลยนะครับผมนี่นะครับโคตรกว้างนั่งสะดวกสบายนะครับผมนี่นะครับอ๋อกว้างมากๆนะครับมีคาร์ซีทให้นะลูกค้าประมาณนี้มีที่เจ็บมีที่จับให้เนาะประมาณนี้เลยและอีกหนึ่งอย่างที่ผมชอบมากๆในแจ๊สรุ่นนี้นะบอกเลยสามารถพับเบาะได้นะครับราบไปกับตัวรถเลยนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยลูกค้าสวยๆนะครับผมเดี๋ยวพับฝั่งนู้นให้ดูนะครับ นี่ครับ นี่ครับโคตรเฟี้ยวครับเรียบเลยนะครับสามารถนอนได้เลยนะลูกค้านอนได้เลยนะจริงๆนะแล้วก็ใครจะเอารถมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปก็ได้นะกว้างมากๆเลยก็คือจุดเด่นของเขานะครับในแจ๊สรุ่นนี้นะครับผม GK รุ่นนี้เลยนะครับผมโคตรดีนะครับผมบอกเลยนะครับไม่มีรุ่นไหนที่พับเบาะเรียบขนาดนี้ได้แล้วนะครับผมนอกจากแจ๊สแฮชแบ็กรุ่นนี้เลย เดี๋ยวพี่พาไปดูโครงสร้างหลักคันแจ๊สรุ่นนี้ว่าคันนี้เดิมแค่ไหนไปดูกัน มาดูกันนะครับโครงสร้างหลักคันนี้บอกเลยว่าเดิมเดิมทุกจุดเลยนะลูกค้า บอกเลยว่าไม่มีชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำแน่นอนนะครับผม ได้รถไปบอกเลยว่าคุณถูกใจแล้วก็เป็นรถที่ warranty จาก Nissan ป้ายแดงของเราเลยนะครับผมรับประกันให้จากศูนย์ Nissan เลยนะครับของเราเป็นรถยูทคาร์นะครับของ Nissan อุบลนะครับผมคันนี้ก็ได้มาจากรถมือหนึ่งนะครับรถตีเทิร์นของเรานะครับผมนี่ด้านท้ายนะครับสวยๆเลยเม็ดเดิมๆนะครับผมไม่มีชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำแน่นอนนะครับนี่นะครับเดิมๆเลยนะครับเจ้าของเดิมดูแลดีมากๆคันนี้นะครับผมบอกเลยนะครับใครได้ไปไม่มีผิดหวังนะวัยรุ่นหรือแม่บ้านพ่อบ้านซื้อไปได้นะครับพี่ๆน้องๆซื้อไปขับได้เลยคันนี้ถือว่าเป็นเครื่องยนต์ที่ดูแลง่ายอะไรหาง่ายนะครับเป็นเครื่อง 1.5 ที่น่าใช้มากๆอัตราเร่งแล้วก็การประหยัดน้ำมันก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผมนี่นะครับเดิมๆนะครับลูกค้าใครอยากมาดูรถตัวจริงก็มาดูได้ที่ดีออโต้ยูสคาร์นะครับติดกับสยาม Nissan อุบลของเรานี่เองนะครับผมนี่แผ่นเพจนะครับเดิมๆนะครับสีเขียวนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมมาดูกันนะครับห้องเครื่องของเขาเป็นยังไงกันคันนี้เครื่องยนต์เครื่อง iVTEC นะ 1.5 ลูกค้า 4 สูบแถวเรียงนะครับผมดูแลง่ายนะครับผมคันนี้อะไรหาง่ายนะครับเดิมๆนะครับมอกอะไรอยู่ครบนะครับผมนี่นะครับแอร์เย็นเพียงพอแน่นอนคันนี้นะครับ สวยๆเลยในคันนี้เครื่องเบนซินนะเติม E85 E10 9195 ได้เติมได้ทุกอย่างเลยลูกค้าใครตามหาแจ๊ส GK รุ่นนี้อยู่นะครับตัว RS ตัวท็อปสุดในรุ่นแล้วนะครับผมคันนี้สีดำเดิมโรงงานนะบอกเลยว่าใครเห็นคลิปนี้แล้วสนใจคันนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษให้เลยนะครับกับคันนี้ราคาพิเศษนะเอาไปเลย 459,000 บาทลูกค้า 459,000 บาท คันนี้ก่อนออกไปเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวให้เช็คระบบต่างๆ ให้ที่ศูนย์ Nissan นะครับ แล้วก็ยางขัดสีอะไรทุกอย่างให้เหมือนรถใหม่เลยลูกค้านะครับ ก่อนออกไปก็ดูพิเศษให้เลย จัดโอนค่าประกันภัยอะไร เดี๋ยวดูให้นะครับผมแล้วก็คันนี้นะเครดิตดีนะลูกค้าดาวน์7 บาทเท่านั้นนะครับ ใครสนใจนะราคาเงินสด 459,000 บาท ไม่มี VAT นะครับ VAT เรารับไว้ให้เนาะครับ คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับผม ผ่อนเริ่มต้น 8,000 นะครับผมใครสนใจก็มาดูรถตัวจริงได้ที่ ดีออโต้ยูสคาร์ นะครับผม ติดกับสยาม Nissan อุบลของเรานี่เองนะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับ กับ Honda Jazz 1.5 ตัว RS ปี 2018 จบปี 2019 นะครับผม กับคันนี้เลยนะครับผม ใครสนใจก็สามารถโทรหาฟิวได้นะครับ เบอร์โทร 0644494803 นะ สามารถแอดไลน์เบอร์นี้ขึ้นเลยนะลูกค้า รีบแอดไลน์มานะครับ ก่อนมันจะไม่อยู่นะครับผม ใครมาดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม หรือใครอยากซื้อขายรถนะครับ โทรหาฟิวได้เลย แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับ ขายรถรีบโทรมานะครับ จ่ายจบภายในวัน วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าจะเป็นคันไหน ฝากกดติดตามไปด้วย สวัสดีครับ